ลเฟตจากน้ำทะเลและซัลเฟตใต้ธรณีอาจทำให้คอนกรีตผุพังได้ และฐานรากของสิ่งก่อสร้างเกือบทุกแห่ง ถูกรบกวนด้วยซัลเฟตใต้ธรณี ปูนตราปลาฉลามต่อต้านซัลเฟตได้ ปูนตราปลาฉลามจากชลประทานซีเมนต์
Color make you feel good. Three, two, three. Color make you feel good. Color key. Color make you feel good. Okay. Three, two, three.
Mazda สามสองสาม Color Key สีเดียวตลอดคัน สะใจไม่เหมือนใคร
Three, two, three. Color key.
ท่านผู้นี้คือทันตแพทย์ชาวออสเตรเลีย โดยจรรยาแพทย์จึงไม่อาจเปิดเผยชื่อหรือใบหน้าได้ คุณหมอก็เป็นผู้หนึ่งที่ใช้ Oral B Oral B แปรงสีฟันที่ทันตแพทย์ออสเตรเลีย นิยมใช้มากกว่าแปรงสีฟันทั่วไปถึง สาม เท่า
ไม่ว่าจะไก่ จะกุ้ง จะปู แม้แต่ผักสดๆ ชุบๆ ทอดทอดกรอบ อร่อย แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง กรอบอร่อยสมชื่อตราฉลากทอง
แนวหน้าสะท้อนโชคมหึมาให้คุณซูซูกิคาริเบียนสปอร์ตเก๋งบินไปฝรั่งเศสกับแอร์ฟรานซ์สามที่นั่งยามาฮ่าเบลโทรทัศน์สีซิลเนียตู้เซฟคิงดอมจักรยานเฟสัน กล้องถ่ายรูปพร้อมฟิล์มสีอักฟาแถมยังแจกอีกทุกวัน บัตรกำนัลเซ็นทรัลเลือกซื้อตามใจคุณ ตัดบัตรชิงโชคด่วน หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
นั่นคุณจดอะไร
จดรางวัลค่ะ
อืม ผมให้อภัย รางวัลเยอะอย่างนี้ ผมยังไม่กล้าแจกเลย
วันหยุด
นี่หรือวันหยุด
วันหยุด
นี่ไงวันหยุด
วันหยุด
ใช่แล้ววันหยุด
ต้องมานั่งซักผ้า
ฉันเกลียดวันหยุด
มิตซูบิชิ มิตซูบิชิ มิตซูบิชิ
เครื่องซักผ้าประหยัดใหม่ล่าสุดมิสเตอร์มาราธอน
วันหยุดจะได้เป็นวันหยุด
นี่แหละวันหยุด
ฉันรักวันหยุด
เขารักวันหยุด
มิตซูบิชิ
อเมริกันเอ็กซ์เพรสใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมต้องการความช่วยเหลืออย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ
เออตอนนี้ผมอยู่ที่สระบุรีนะครับ ผมเพิ่งทำกระเป๋าสตางค์หาย ในนั้นมีเงินสดกับบัตรอเมริกันเอ็กซ์เพรสแต่ปัญหาของผมอะไม่ได้อยู่แค่นั้นนะสิครับ ผมจะต้องเดินทางไปฮ่องกงที่ สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้เลยครับ
ค่ะ หมายความว่าเรามีเวลาสามชั่วโมงที่จะจัดการให้บัตรถึงมือคุณได้ทันเวลา จะพยายามดูนะคะ
ขอบคุณครับ ผมจะรอที่ห้องผู้โดยสารขาออกนะครับ
โปรดทราบ ประกาศครั้ สุดท้ายของสายการบินไทยเที่ยวบิน
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ที จี หก สอง แปด พร้อมแล้วที่
เครื่องจะออกหรือยังคะ
จวนแล้วค่ะ
และโซล ขอเชิญผู้โดยสาร
บัตรใหม่ของคุณค่ะ คุณใช้บัตรนี้เบิกเงินสดฉุกเฉินได้ที่ฮ่องกงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เยี่ยมจริง
ในโลกของ American Express การเป็นสมาชิกหมายถึงสิทธิพิเศษ
การดูแลความงามเป็นหัวใจของผู้หญิง แตงกวาให้เปลือกตาสดใส ครีมพอกหน้าชุบชีวิตชีวาผิว สำหรับเส้นผมเหรอคะ สำหรับเส้นผม Sunsilk Treatment ชุดเสริมความงามผสมวิตามินอ ี
Sunsilk Treatment Shampoo ครีมนวดผม Styling Foam เพื่อผมสวยยิ่งกว่าสวย Sunsilk Treatment
ซุปเปอร์โค้ดสิครับเจ้านาย งบไม่บานปลายแน่นอน ซุปเปอร์โค้ดคำตอบใหม่ในการเลือกสีด้วยสีสดใส สวยนาน สบายในงบที่คุณพอใจ สีซุปเปอร์โค้ดสวย สบายงบ
เจอกันครั้งไหนก็ได้เรื่องครั้งนั้น เรื่องใหญ่เท่านั้น เรื่องเล็กรวมกันไม่เป็น โจเหวินฟะว่านจิวเหลียง โหดผสมโหด เริ่ม เก้า กรกฎาคมนี้ President เอ็ม เค Stella และอีกหลายโรง
ผู้หญิงน่ะ ผิวต้องสวย Scruples Milky Soap สิ Scruples Milky Soap สบู่เหลวสูตรน้ำนม ขาวนุ่มผิว น่ารัก Scruples Milky Soap ไม่ลื่นผิวเวลาอาบ Scruples